ล่าสุด ณวัฒน์คว้านางงาม อิงฟ้า-ชาล็อต ประกบคู่กันครั้งแรก แค่อ่านบทก็ทำทวิตเตอร์แทบแตกแล้ว กับโมเมนต์ของคู่จิ้นสุดฮอต อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง กับชาล็อต ออสติน รองอันดับ ห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ ที่ทั้งคู่นั้นได้มาอ่านบทซีรีส์ยูริ เรื่องแค่อยากบอกรัก Show Me Love และยังเป็นซีรีส์เรื่องแรกของทั้งสองคนด้วย โดยทั้งคู่ได้โพสต์ภาพลงใน ไอ จี Story โดยอิงฟ้าโพสต์ภาพตัวเองพร้อมแคปชั่นว่า มาแล้วซีรีส์ที่รัก ด้านสาวชาล็อตโพสต์ภาพเล่มบทซีรีส์พร้อมกับแคปชั่นชื่อเรื่องด้วย แต่ที่ทำเอาแฟนคลับฟินกันสุดๆ คือการที่สาวอิงฟ้านั้นได้ไลฟ์ ไอ จี โดยมีคู่จิ้นชาล็อตนั่งอยู่ข้างๆ พร้อมกับโมเมนต์พูดคุยทานอาหาร เรียกว่าเป็นโมเมนต์ธรรมชาติของทั้งสอง เวลาอยู่ด้วยกัน แค่นี้ก็ทำเอาเหล่าแฟนคลับอิงลอตฟินทวิตแตก สำหรับซีรีส์เรื่องนี้มีกำหนดออนแอร์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้า และขณะนี้กำลังเดินหน้าเริ่มถ่ายทำกันไปบ้างแล้ว นอกจากนี้ยังเสริมทัพนักแสดงที่มาเล่นเป็นแก๊งเพื่อนในเรื่อง อย่างหนูดีออนปรียา รองอันดับสาม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง และชมพูอธิตา รองอันดับห้า มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง โดยซีรีส์อยากบอกรัก เป็นผลงานของสองผู้กำกับดังจากซีรีส์วาย ตีบัณฑิตสินธนภารดี และชีวินธนมิน วงศกุลพัฒน์ ติดเทรนด์อีกแล้วและทุกคนอยากรู้ว่าซีรีส์จะออกมาแนวไหน สำหรับแค่อยากบอกรัก ด้านชาล็อตโพสต์ภาพเล่มบทซีรีส์พร้อมแคปชั่นชื่อเรื่องด้วย แต่ที่ทำเอาแฟนคลับฟินสุดๆ คือการที่สาวอิงฟ้าได้ไลฟ์ ไอ จี โดยมีคู่จิ้นอย่างชาล็อตนั่งข้างๆ พร้อมกับโมเมนต์พูดคุยทานอาหาร บอกได้คำเดียวว่าแฟนคลับจิ้น และต้องรอติดตามกันแล้วว่านี่เป็นครั้งแรกที่นางงาม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ มีซีรีส์เป็นของตัวเองครั้งแรก